บอกเหตุแรกไปบอกเหตุถูกหลอกขายลอตเตอรี่นะครับสองแม่ค้าที่นนทบุรีถูกหลอกรวมกัน4,200,000 บาทครับ แม่ค้าสองคนที่ว่านี้ก็คือคุณวิไลพรวังอินและคุณธนพรศรียันนะครับเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ชาวจังหวัดนนทบุรีเข้าร้องเรียนกับคุณสอนรักมาลัยทองหัวหน้าศูนย์ประสานงานภาคประชาชนที่ปทุมธานีนะครับนำหลักฐานเป็นหนังสือสัญญาขายลอตเตอรี่งวด 1 มีนาคม 2567 ทำกับนางสุจริตเมื่อ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคุณวิไลพรซื้อลอตเตอรี่ 18,600 ฉบับเป็นเงิน 1,759,500 บาทนะครับส่วนคุณธนพรซื้อ 21,000 ฉบับนะครับเป็นเงิน 2,665,100 บาทรวมแล้วยอดซื้อขายก็ 29,600 ฉบับเป็นเงิน 4,220,000 กับอีก 900 บาทนะครับนัดส่งมอบกัน 22 หรือ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อถึงกำหนดรับลอตเตอรี่ติดต่อคุณสุจริตไม่ได้นะครับติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้ก็ไปแจ้งความมาแล้วนะครับที่สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองแล้วก็มาร้องกับศูนย์ประสานงานในครั้งนี้นะครับผู้เสียหายเล่าว่าซื้อลอตเตอรี่กับนางสุจริตมาแล้วหลายงวดงวดละหลายแสนบาทนะครับก็ไว้วางใจก็ซื้อกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อไม่มีการส่งมอบก็พยายามติดต่อนางสุจริตอ้างว่าอยู่ที่หนองบัวลำพูกำลังตามลอตเตอรี่ให้จากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
คือตอนนั้นที่บอกว่ามีผู้ชายรับโทรศัพท์อะหนูถึงขั้นแบบว่าค้นหาชื่อเขาจาก Facebook อ่ะทีนี้ Facebook ก็มีแท็กหาลูกๆเขาหนูก็เข้าไปหาลูกๆหนึ่งแหละมีลูกชายด้วยแล้วก็ลูกสาวของเขาด้วยแต่ลูกชายหลักๆลูกชายเขามีช่วงหนึ่งค่ะมาเขาจะมาส่งลอตเตอรี่กับป้า
ถ้าไม่ได้เงินนี่ก็แย่เลยใช่ไหม
ก็แย่เลยค่ะเพราะป้ายืมของไอ้เงี้ยร้านทองป้าก็กลัวเขาจะรู้ทุกวันนี้ป้ากลัวเขาจะรู้
อืม
ว่าเงินไปไหนอะไรไปไหนอะไรประมาณเนี้ย
ที่หมดเหมือนก็หมดตัวเลยนะป้าเนาะ
หมดตัวเลย
โอ้ถ้าไม่มีเงินใช้เขาก็ได้ทำไงเงี้ย
ก็มองหน้าเขาไม่ติด
อืม
ทุกวันนี้มองหน้าไม่ติด
ป้ายังนึกในใจว่าจะกลัวจะถามว่าเงินนั้นไปไหนอ่ะไปไหนอะไรประมาณนี้
หัวหน้าศูนย์ประสานงานภาคประชาชนจังหวัดปทุมธานีบอกนะครับว่าจะเร่งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามเงิน 4 ล้านบาทคืนให้กับผู้เสียหายทั้งสองคนนะครับทราบว่านางสุจริตเนี่ยมีลูกชายและลูกสาวลูกชายเป็นทหารที่เพชรบูรณ์เคยนำลอตเตอรี่มาส่งให้กับผู้เสียหายด้วยครับ
ให้คนที่เอาเงินเข้าไปเนี่ยในจำนวน4 ล้านเนี่ยแล้วไม่ได้เอาของมาให้กันนะ4,220,000 กว่าเนี่ยนะฮะ เอามาคืนมาซะนะมันก็จะได้ไม่ต้องมามีข้อพิพาทกันเราอยากให้สังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงโดยเฉพาะการลงทุนที่เป็นจำนวนมากๆเสี่ยงสูงนะครับ